สวัสดีครับพี่น้องเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยร่วมถึงพี่น้องเอ่อช่อง YouTube ของเฮานำนะครับผู้ติดตามทุกๆคนครับผมบอยศิริชัยครับ
หนูเบิ่งใช่ผู้น้อยๆหน่อยจ้าที่มาเฮ็ด
<laughs> ป้าป้า
ผักสวนครัว
มองได้ละน้อย
ใจน้อย
โอ้ใจน้อยโอ้ยใจน้อยหลายแม่ละมือมือนี้คือว่าพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไป เพราะว่ามีเรื่องผมมีเรื่องที่สิมา เรื่องที่ยายบึ่งแล้วปิดบังผมตลอดสิเฉลยมือนี้ นะครับ
ก็เลยอั่นมาปลูกผักเพื่อให้มันรุนกันกับความผิดนั่นล่ะ
ความผิด เพื่อเพื่อให้เพื่อให้มันหายกันกับความผิดมันเป็นไปบ่ได้เด้
ให้มันหายกันกับความผิดเมื่อยปานใดก็ได้มาปลูกผัก
บาปกับส่วนบาปบุญกับส่วนบุญเด้
บาปกับส่วนบาปบุญกับส่วนบุญ
มันสิเหมาร่วมกันบ่ได้
เหมาร่วมกันบ่ได้ดอก
ครับอันตอนนี้เฮ็ดหยังครับ
สิปลูกผัก
ครับกำลังเข้าฟาร์มเข้าสวน
ล้างบาป
ฟาร์มใจเกินร้อยมินิฟาร์ม อีหล่าอ้ายสิตั้งเงินเดือนให้เลยคันมาเฮ็ดซอยอ้ายซุมื้อ
ให้เป็นเดือนให้เป็นมื้อเนาะ
เอาให้เป็นเดือนละเนาะ
เดือนเท่าไหร่เนาะคิดว่า
เอาอีหล่าอยากได้เท่าใดคิดไว้ในใจติล่ะ
ได้เป็นเดือนละร้อยพู้นแหล้ว
<laughs> เดือนละร้อย ครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ใน ฟาร์มน้อยนะครับหรือมินิฟาร์มของของใจเกินร้อยบอยศรีชัยอันนี้ไม่ได้ปลูกหยังหรอกครับเป็นอดิเรกเพราะว่าช่วงนี้เขาว่างบ่ได้เฮ็ดงานนะครับแล้วก็แล้วก็บ่การไลฟ์สดของเฮาที่ที่ร้องเพลง ก็บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อครับเพราะว่าเฮ็ดทุกมื้อบ่ได้เนาะมันมันบ่มีแนวสิเล่น ก็เลยแบบเอาเวลาว่างมาเฮ็ดนี่แหละครับอย่างหน่อยก็ได้ปลูกผักไว้ให้ลูกน้องกินในช่วงซ้อม เฮาสิซ้อมเดือนสิงหาแม่นบ่เดือนนี้เดือนหยังมิถุนา
มิถุนา
อ่าไอเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอีกสองเดือนพักกะบางอย่างกะอาจสิได้กินก่อน นะครับ
ผักอะไรเกิดก้อนก็เอาไปขาย
เพราะ อันไหนเกิดก่อนคันมันเหลือกินเขาก็เอาไปขายเตี๋ยว
เอาไปขายบ่แม่นเงียนกินเด้
เออ
เอาไปขายเอาเงิน
ครับขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมาเป็นกำลังใจให้ให้ เอียงก่อให้ฟาร์มฟาร์มใจเกินร้อยแน่ บ่แม่นฟาร์มเฮาเด้นี่ฟาร์มใจเกินร้อย
มันฟาร์มจระเข้ดอก
น้องทัดเอาแกบขึ้นเอาแกบมาเท เฮ็ดนำกันหลายคนครับทุกล้วนแล้วแต่เป็นคนตกงานทั้งนั้นเลยนะครับเอาเอาแกบแกบบ่ลุง เทเลย เพ่นสีครับเพ่นสีต้องเปิดชมหนาเนี่ยเห็นว่าไล่สดร้องเพลงสุมือติ
สวัสดีค่ะ
บอกพี่น้องไปติดตามให้เพ่นสีเนี่ยเอาหนาออกดู
จักสิหัว
จากแล้วห้ามีแฟนครับเพิ่น ติดตามไปอยู่เพจเพ่นสีเพิ่นก็มีเพจของเพิ่นนะครับร้องเพลงสุมือติ ลองสุมือ ไม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเพ็ญสีใจเกินร้อย
เอ่อ อันเป็นแดนหญิงหมอลำใจเกินร้อยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากไปยังล่ะ
ฝากของไลฟ์สดจิมีอั่นสบู่
โอ้สีสีมีสบู่มาขายครับซื้อซื้อเฟสนี่ยังล่ะ
มาขายนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ เอ่อ เพ้นเพ้นหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
เพ่นเพ่นหมอลำใจเกินร้อยความสามารถพิเศษมีอย่างแน่
เอ่อ เต้นนะคะ
เต้นเอาเต้นเบิ้งกันนะ โจะติงนางนางเชื่อว่าจังติงนองน้อยนะ <laughs> คอยเป็นสาวชาวดินเกิดมาเต้นกินรำกินเป็นศิลปินพอกระเทิน <laughs> ร้องได้บ่
บอกค่ะ
เอาร้องเวลาไลฟ์สดคือเห็นร้องเพลงอยู่ร้องเพลงให้ฟังแหน่
สภาพนี้ร้องเลยค่ะ
เพ็ญศรีร้องเพลงให้ฟังแหน่ ร้องเพลงให้ฟังแหน่เอา ร้องเพลงให้ฟังแหน่อันนี้สมมุติว่าเป็นไม้ อ่าเป็นนางเอกเนาะ เอามือนี้เป็นนางเอกเด้อให้เพ็ญศรีเป็นนางเอก
แดนเซอร์ชั่วคราวสาวนักเรียนมอต้น จบนในความจน กระโดดอยู่บนเวที
เออเต้นพร้อม
แค่นี้แหละค่ะ
เอาคือจบมันบ่ทันหูจักว่าม่วนบ่ม่วนอยู่ เอา
มันมันเมื่อยยกเกียบแล้ว
เอาไหมเอาไหม เอาไหม ร้องให้มันได้จักท่อนหนึ่งตัวเนาะ
เอาเพลงสาเนาะค่ะ
ครับ
หายใจก่อน
มาเบิ่ง
หายใจเพราะอีมันร้อน
เอามันเป็นหยังคือข่าง ฮะ เป็นหยังคือข่าง เอาเพลงสีมาทางสีจักหน่อยเอาเพลงสีลองเพลงใหม่ลองเพลงใหม่ เอา เอาไหมลองเพลงให้บึงเป็นคนเต้น ครับ เอาไม้ลองให้มันหูจักว่ามวนบ่มวนก่อนสะก่อนตัว
สามสี่
บ่มีการนับอีก
หูอยู่ว่าบ่แม่นผู้หญิงคนแรกของอายขอเป็นคนสุดท้ายของอายสิได้บ่ หูอยู่ว่าน้องแม่นผู้ผู้งามพอแต่อยากขอความจริงใจกันแน่ ซอยแค่กันจักหน่อยก็ได้เด้ออย่าให้เจอแต่น้ำตาคักแท้ ผู้หญิงจังน้องอ่อนแอ ท้อแท้หัวใจ ขอบคุณค่ะเอาเป็นท่อนๆกลางพอแล้ว <laughs> เห็นงานก่อน
โอเคเอาอันนั้นมาใส่
ขอบคุณ
ทัดเอาแกบมาใส่แปลงนี่ ตอนนี้กำลังเตรียมแปลงนะครับ เอาอีหล่าคือมีดซีรีแท้ เจ้าคือมีมีซีซ่อมแท้
ทำงานอยู่
โอ้สิหาว่าไอ้อู้งานว่าติ
คันที่เทั้งปากเทั้งเว้านี่ขี้ฝุ่นก็เข้าปากเข้าดังมันทั่ว
ครับ
นี่ล่ะคนตกงานก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดจังซี่ล่ะ เฮ็ดง่อมๆที่ล่ะตกงานได้มาปลูกผักปลูกหญ้าใครก็ตกน้ำอยู่
อืม ตกงานนี่ใครก็ตกน้ำอยู่แม่นบ่
อืมคันตกน้ำแล้วย้านบ่มีผู้มาผายปอดให้ ย้านตายถึงซื่อๆอยู่ดอก
ย่านตายจ้อยแม่นบ่ยัง
ย้านตายจ้อยตายชุ่มน้ำตายถิ่มไอ้พ่อแหนงสางแข้งไอ้พ่อจมนี่ล่ะ
ครับ
นั่งหายนั่งตาย ตกต้นไม้คันขาหักแขนหักไป
หาแนวเฮ็ดครับพี่น้อง อย่างน้อยก็ สิได้เอาไว้กินเวลาน้องๆเขามาอยู่ นะครับปลูกผักไว้ท่า บึงแต่อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเด้ว่าซั่นจมว่าได้ยินเสียง
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดดอกแม่จังซี่มาอยู่นี่ย้านบ่ได้กินข้าวก็เลยเฮ็ด นี่ล่ะลูกเล่าเล่าหลานผู้ใดอั่น อันคือสิมาช่วงนี้อย่ากับข้าวเข้ามาเด้อ เพิ่นว่าสิมาเป็นทางเทียงก็จะว่าเข้ามามาเอกนางเอกก็จะฟ้าวเข้ามา
อืม ได้ยินว่าพระเอกนั่นพระเอกนี่สิมา
เขาถอยหมดแล้วยะนี่เพราะว่ามาต้องได้ปลูกผักปลูกหญ้าให้มันเป็นต้นงานถ้าเพิ่นจังมาจังได้กินโลด
เขาเลยถอยหมดเลยเขาบ่กล้าไผก็บ่กล้ามาเลยเห็นบ่
เขาก็บ่กล้ามาดอกช่วงนี้คิดว่าสิมาเกียกฝุ่นเกียกหญ้าอยู่จังซี่
ครับ
รอเมืองพันแล้ว
เอาพี่น้องซอยกดแชร์อีกแน่ครับ ซอยกดแชร์อีกแน่ เอาเบิ่ง ขาดหยัง ใส่กดแชร์อีกแน่ครับพี่น้องตามติดภารกิจต่างๆเป็นตายากคักเนาะเฮาเนาะ
เด้อ มันบ่ยากดอกคันเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายให้มันยากมันก็ยาก
เอ้
คันเว้าถือกันเฮ็ดหยังมันก็ง่ายคันเว้าผิดถือกันแล้วง่ายปานใดมันก็ยาก
อันนี้กำลังสิถือกันบ่นี่
มันถือกันอะไรอย่างนี้จังว่ามันกำลัง ยืนอยู่นี่
ตอนนี้นี่ถือกันอยู่ว่าติ
คันถือกันแล้วมันได้เฮ็ดเวียก คันผิดกันแล้วมันได้อยู่ไผอยู่มันมันบ่ได้เฮ็ดเวียก
<laughs> ฉะนั้นฉะนั้นแล้วสิถือคือสิผิดกันเฮา
เพราะฉะนั้นพี่น้องคิดเบิ่งเอาสิเฮ็ดจังไดก็ให้พิจารณาเอาคักๆตัดสินใจเอง
อืม
แต่ว่า อันนี้เตือนก็คือเตือนทุกลูกน้องอะอย่าฟ้าวเข้ามา เข้ามานี่มันสิได้เฮ็ดเวียก นี่คือล่ะ บ่เป็นตะเว้านำดีได้เว้านำหัวหน้านี่
เป็นไดเว้านำหัวหน้า
คันเว้านำหัวหน้าดีกันใจ เพราะมาฮักผู้ใดใส่ผู้นั้นใส่ผู้นั้นเอาไปเอามาตากแดดตายพอดี
จะแม่นฮักกูหลายเนาะนี่ว่าติ
แสดงว่าฮักผู้หลายบ่ มันก็มาสมานายสาดนายสะอางแท้ อันมื้อใดวันหน้าบูดไทยเราบ่ได้เฮ็ดเวียก
อืม เริ่มมีการจมให้กันแล้ว
คันยิ้มแย้มแจ่มใสล่ะพี่น้องเอ้ยใส่หัวปักหัวปั๊ม
ครับ เอาให้พี่น้องซอยกดแชร์อีกนะครับบ่แม่นว่าสิ พี่น้องแฟนคลับผู้ติดตามเฮาบ่แม่นว่าเพิ่นอยากเห็นแต่เฮาร้องเพลงเฮาแสดงเด้
เฮ็ดเวียก
เออแต่ละมื้อแต่ละเว้นเพิ่นถามข่าวถามข่าวก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า บอยศิริชัยกับยายหวึงกินจังไดอยู่จังไดอยู่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยคือแม่นนอนเว้นอยู่ซื่อ
โอ้ย
ว่าซั่น ครับ เอาเอาเอาลงสองสามแปลงนั่นก่อนเนาะ
หนึ่งสองสาม
ผักบุ้งผักบุ้งจักแปลง ผักบุ้งจักสองเนาะ
เอาเอา เอาย่างละแปลงเป็นหยังไม่ผักเท่าหลายอยู่บ่
หลายแล้วเนาะผมซื้อมาเป็นกิโลพุ่น
อ๋อ
เฮ็ดเรียบๆนั่งเพ่นแปลงเดี๋ยวไอ้สิลงแปลงนี้ก่อนเลย เพ็ญศรีขอบคุณน้องเพ็ญศรีมากนะคร
อืมพอแล้วโอเคั
บมา
เดี๋ยวมันกระซุ่มเอง
ค่อยซอยแห้งหัวหน้า support ตลอดเลยทั้งเห็ดหน้าหมู่บ้านนี่ก็ไปบ้านเขาไห้แม่นบ่เพ็ญศรี แม่ร้องพร้อมแม่ร้อง แซมทรายบองโบรน
เนียนตราโมโตเจบัตบัตโกร
อันนี้มันโอ้ยคือเป็นสิ
มันหา
มันหักมันแตก
มันไปเห็ดแห้ง
อืม แปลงนี้ไม่พร้อมไม่เป็นไรเอาที่นู่นก่อน
เฮ็ดแปลงนี่
เอา เอาเมล็ดพันธุ์ผักมา ต้องทัดเอาในบักผักบุ้งมาลูก ปลูกผักบุ้งสักคนบ่ได้ปลูกผักยากดอก สลัดก็จักสิเป็นบ่เป็นไปเบิ่งแน่ปลูกบึง อันเฮา
ตื่นอยู่ได้ล่ะ
อันเฮาเย็นหมู่บ้านเป็นตะเป็นบ่
ตื่นอยู่
เป็นบ่ ปกติเพิ่นต้องแช่น้ำ แช่น้ำไว้จักมื้อนึงเพื่อให้มันแบบปงหากแต่เฮาบ่ต้องแช่ดอก อยู่ในดินดีที่สุด
ให้แล้วไปปรุงในหมี่โพดคือกันก็กินข้าวแล้วให้มันไปย่อยอยู่ในท้องพุ่น
เออ
จะเผาให้มันย่อยอยู่ข้างนอกเดี๋ยวมันสิคือโจก
<laughs> สิบ่ได้หามีดมาปาดบ่ลูก หามีดเร็ว เอา ฉลาดแท้วะ ต้องใส่หนาๆด้วยผักบุ้ง
แล้วถือน้ำก็ขึ้นเองดอก
นี่ครับเพราะว่าผักบุ้งคันมันห่างมันสิ
คันเฮาหว่านถี่ๆมันก็สิเตี้ยงกันขึ้น มันก็สิต้นสวยต้นงาม ต้นเลี้ยว
น้องทัศน์ไปเตรียมฟางมาบัดนี้ไปหอบฟางมาลูก วานละ โอเค เรียบร้อยนะครับผักบุ้งแปลงหนึ่ง ผักบุ้งแปลงหนึ่งครับ เป็นกำลังใจให้ฟาร์มอันใจเกินร้อยในเด้อ จากสิบออกมาเป็นแบบใดครับ ขอให้ได้เฮ็ด แปลงนั้นได้บ่ลูก มาสิใช้แปลงนั้นอันนี้เป็นผักชีไทยนะครับของเจียไต เขาบอกว่าเจียไตนี่ปลูกง่ายเด้ เจียไตปลูกง่าย ในนี่เขาบอกให้แบบให้แช่น้ำ แช่น้ำก่อนนี้เขาบ่แช่นะครับแต่ว่าเขาสิหดน้ำแบบ หดน้ำต่อเนื่องกันหลายๆมือแบบ สามเวลาหดน้ำ หดน้ำหลายๆ อ๋อที่ทุกคนเห็นเอ่อโดมแบบนี้แม่นบ่ครับ กั้งผ้าไว้แบบนี้คือ คือผักบางอย่างมันปลูกหน้าฝนมันก็สิบ่ค่อยเหมาะเวลามันโดนฝน ครับ ต้นมันก็สิบ่งามมันสิเป็นโรค ผักแมงลักติดแล้วเด้ครับ เบิ่ง
จ้า
ติ หมายว่ามันเจ้านอนหลับ
บ่ทันหลับดอกบ่ทันหลับ กำลังคิดอยู่ว่าถ้ามันงามงามนี่ เราสิไปขายไสสิหมด
<laughs> ปลูกคักปลูกแน่
ขายแล้วเงินจะสิปันกันวิธีใดดอก
ผักสลัดเราปลูกจักสองแปลงกับพ่อเนาะหวึง แนวมันเฮ็ดยาก ผักซี่ผักหยังสิมันเฮ็ดง่ายกว่า ผักซี่จีนนี่ขึ้นยากแท้เด้ ขึ้นยากแท้เด้เกิดช้าคัก บ่คือซี่ลาวเด้ครับ
พนักงานเสิร์ฟเอาน้ำมาเสิร์ฟเนี่ยนี่ เสิร์ฟผักนี่แหม
นี่ น้องทัดไปจอหู้ให้หน้าเนี่ยลูก ผักซี่ลาว ซี่ลาวเอาแปลงนี้เนาะ ไปจอหู้มาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแมงลักนะครับผมผมไปกะ มื้อนั้นมาเฮ็ดแมงลักไว้นะฮะเดี๋ยวนี้ติดแล้ว แมงลักกับผักเอ่อ ผักอิหยังก่อ เลาะแม่ร้อง แมงลักกับโหระพาแม่นบ่ นี่ครับอืมต้นแมงลักเกิดที่ขนาดว่านห่างๆผมยันบ่เกิดผมเลยวานแบบ ทีไว้ แต่ก็ถือแบบว่าเกิดดีอยู่เด้ครับเบิ่งเนี่ย เห็นบ่ครับต้นแมงลัก ครับต้นแมงลักเกิดแล้ว ฟางก็คือคุ้มไว้แบบนี้เลย รอมันต้นใหญ่หม่องใดที่มันห่างเฮากะสามารถเอาไปสามได้นะครับไปลกออกจากหม่องมันทีบึงมาเบิ่งแมงลักเนี่ยล่ะ ต้นแมงลักแหม ของป้าม่อนเพิ่นว่าเพิ่นปลูกยากยากบัดของเฮาคือติด
สวยแม่งหลัก
นี่นี่ผักอีตูแหม
โอ้ยผักอีตูกับผักอีตูเนี่ยเถอะ
อันนี้โหระพา
เอาอ้าย
น้า ไปสาย ไม่ไงหมุนแม่นบ่วังหัน <laughs> หญ้าขึ้นเลย
โอ
อัน้นี้โหระพาเด้นี่
เกิดขึ้นแล้ว เอาอัน
โหระพาเห็นนะ เห็นบ่เต็มเลย ขนาดไอ้ว่านไอ้ไอ้ยันบ่ติดเนาะไอ้เลยว่านที่ แต่ว่าโหระพามันบ่เป็นแนวอยู่ที่กันเด้แต่ก็สิได้ขยายมาแปลงนี้บาน พอมันใหญ่มาเป็นเบี้ยที่มันสามารถขยายได้เฮาก็ขยายออกมา
มันใหญ่แล้วจังกินบ่แม่นอันคือบักเขืองอกสิพากันมาโลกกินบ่แม่นเด้
โอ้โอ้ไอ้คือหน้ามืดไอ้หน้ามืด
บ่แม่นวินติ
วินนั่นล่ะหน้ามืด
คิดหลายจังซั่นล่ะว่าสิเอาไปขายไสน้อตลาดจังซี่
ว่าอย่าฟ้าวหลายเถาะเว้า นั่นแน่ จักมันสิเป็นหรือบ่เป็น
เป็น
ทางเที่ยวข่อยปลูกผักโหระพามันเป็นผักบัวเจ้าสิว่าจั่งใด
โอ้เสียเคราะห์นั่นแล้ว เฮ็ดจั่งใดสิได้ก็เสียเคราะห์เสียเวรไปซั่นตั่ว
ใส่อีหลามาเบิ่งต้นผลงานกันน่ะ
แม
ผัก่ชะอมน่ะ
ต้นผักขา
ผักขาบ่ต้องหดเด้อแม่ร่อง ผักขาบ่ต้องหดเลย
เอา อ้ายตัวนี้มันยอดมันโป่งแล้วแล้วลุกขึ้นเบิ่งหากกันบ่
<laughs>
ว่ามันสิติดหรือบ่นี่นี่มันมียอดนี่
อ่าติดแล้วครับฝีมืออีหลาวึง
บ่ทันมั่นใจปานใดลุกขึ้นเบิ่งหากกันน่ะ
เอาหลกยังไงมันก็ทำปลูกใหม่ตัวเนาะ
เอาเฮาก็มาพิสูจน์มันคุมื้อตั่วเนาะ
นี่กระโปรงเหรอเห็นปะ
ตัวนี้บ่ได้โอ้
นี่
บ่ลุกแล้วบ่มั่นใจว่ามันสิมีหากหรือบ่
นี่นี่นี่เห็นปะมันมันมันขึ้นเหมือนเด้นี่ติดติดเหมือนสุต่อเลยเก่งบ่ อ้าอีหลาคือเก่งแท้
นี่ล่ะคนมือเย็น
อืมเสื้ออยู่ อืม
อันไหนบ่ติดก็ไปเฮ็ดฟืนก็ได้ตัวนี้
<laughs> ติดติดอันมุนั่นก็ติดเริ่มปงขึ้นมาแล้ว นี่ผักติ้วไอ้ข้างงามครับ
โอ้ยต้มใส่ปลาก็สิแซ่บเนาะ
เนาะ ผักติ้วนี่บ่ได้บ่จำเป็นต้องกินแตะดอกนี่กินใบมันก็กินได้คือกัน
เอาไปไปต้มใส่ปลาก็สิสมปุยลุยดี
ผักขาบ่ต้องโหดเด้อแม่ร่องโหดโหดแต่ซุ่มปลูกใหม่นี่โหดโลดแต่ว่าซุ่มซุ่มเก่ามันติดแล้วคันน้ำมันขังมันมันเน่า เอาทัด แล้วไป นี่แหละคันเทศหยังนี่เราใส่เวลาตัว
เอาน้ำมาหดบัดนี้
พ่อใหญ่ทัด เออ
อืม
เป็น อยู่เฮียนบ่มีผู้ใดซ่า ปกติบ้านหลังนี้สิเฮ็ดหยังรวดเร็วใจฮ้อนผมก็เป็นคนใจฮ้อน มีหลานผู้หนึ่งซ่าซ่า
อันยามมันไปมันก็ไวอยู่ดอก
ซ่าให้ซ่าขาดโอ้ยเขา
มันแนมมัน
น้องท่านอันเก็บกระสอบยัดใส่ถุงกันไว้ลูก อืม
คันว่าหลานจ้าลองบอกมันขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในบ้านมึงดู
น่าสิใส่มือ
สิแนมนะค้ำก้นมันบ่
นี่ผักซีลาวเนาะ
มันน่ะ
บ่บ่ได้หน่อยเด้นี่หลายอยู่ที่แรกว่าปองเดียวสิพอบ่เนาะพะนะ
เอา ว่าแม่นแล้วแล้ว
บึ้ง
ปลูกอีหยังบาดคือบ่เห็นใน
<laughs> ซี่เล่าอย่าให้ข่อยว่านหลายเห็นป้ออันต้นอันต้นผักอีตูนั่นย่านแต่มันบ่เกิดหลาย
อ้าย เจ้าอย่าว่านหนาปานนี้
หืม
เจ้าอย่าว่านหนาปานนี้มันบ่ดี
เฮ็ด เฮ็ดจังไดหั่น
คันมันเหลือก็ให้ข่อยเมื่อปลูกบ้านข่อยแน่ ข่อยบ่อยากซื้อได้ในผัก
มีแนวใดเจ้าบ่อยากได้บ่
นี่
อิหยัง
โควิด มันเป็นล่ะพี่น้องเอ้ย คันบ่ว่าให้กันก็จักว่าจั่งใดดอกมันอดบ่ได้
บ่พออีหลีฮอดนี่นึง
นั่นเห็นบ่ อยู่กองอยู่พี่มันปลูกได้หกไร่พุ่นต้น จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ย่านเฮาเอาในผักไปปลูกบ้านหลายว่านหน้าหนาจนว่าบ่พอ
เอาผักซี่จีนมาต่อ
เอาผักหยังก็
ซี่จีน ผักผักหอมผักผักผักชี ผักซี่ลาวบ้านเฮาเขาเอิ้นยี่หร่าเด้
เอิ้นอีหล่า
ยี่หร่ายี่หร่า
อ้าว
มันเป็นซี่คือกันมันอยู่นำกันได้อยู่ดอก
อันไหนซี่เหียดกันน่ะ ผักซี่เหียดไหมอันไหนเป็นซี่ซี่เหียด เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เลี้ยงสมาชิกนี่แหล้วปลูก
พอได้กินนำกันยามลูกหลานเข้ามาซ้อมพอบ่ได้ซื้อ นั่น ประหยัดเงินลงไป อืม
เอาใส่ถุงไว้นี่ลูกปุ๋ยมีปุ๋ยของมี อี เอ็ม อี เอ็ม ก็หดแบบเตรียมดินก็ใส่ อี เอ็ม บำรุงดินไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเอาเมล็ดพันธุ์ผักลงแล้วก็ปลูกเลยอีหยังนั่นไหมลอง บักฮุ่งหยัง ฮุ่งพันเตี่ยวเอาไปใส่หม่องขุมมันตายจังติ หดใบบ่นี่ ไอ้คือบ่ให้ไอ้แม็กเอาไดน้ำมาเอาไว้ ไดไดใส่ถังไว้แล้วก็หดต้นไม้หมู่นั้นบ่ต้องหด นั่ง แม็กบ่ต้องให้หดต้นไม้ซุมื้อก็ได้ดอกมัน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 เมื่อยมันมันบ่ตายดอกซุมต้นไม้ใหญ่นะ
แกมัน
เออ อ้ายก็บอกอยู่ว่าบ่ต้องหดซุมื้อดอก
ติดนิสัยไหม แปลงนั้นเอาหยังลงบ่
ฮะ บ่แล้วน่าสิเอาสลัดลงเลย เดี๋ยวไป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 เยี่ยมชมสลัดก่อนอีหล่ะ อยู่นี่เด้อเฮ็ดให้มันแล้วอ้ายพาพี่น้องไปเบิ่งสลัดก่อน
แล้วแล้ว
โอติมามาไปเบิ่งลูกเฮา
เอา
เฮาเฮ็ดไว้มื้อวาน โอ้นี่ครับอืมเรากำลังแบบเงยข้อพอวอแผ่ๆขึ้น นี่ครับสลัดที่เฮ็ดไว้เมื่อวานนี้ ผักสลัดที่ทำไว้เมื่อวานนี้นะครับ ต้นใดตายแสดงว่าบึงเฮ็ด ต้นใดมันตายแสดงว่าบึงเฮ็ด
เออดีอยู่ดอกคันต้นใดยังแปลว่าอ้ายเฮ็ด
ต้นใดยั่งแสดงว่าอ้ายเฮ็ด
เขาเทียเหมือนเก่าเขาเทียอีหลามาโลกขึ้นตายมันกูต้นสิเพชรจังไดแปลว่าผู้เดียวเฮ็ดบ่ โอ้ เอาค่อยเป็นค่อยไป
เดี๋ยวไอ้หดน้ำก่อน
ค่อยเป็นค่อยไป
ต้องรดน้ำให้ชุ่มๆดี
อันใจ บ่ตายก็ยังหั่นละ
อีกสองมือเขาก็เอาออกไปใส่แดด แดดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หูจักบ่แดดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แม่นโอ้รู้จัก แต่ว่าแดดบ่ร้อย
เออแต่ว่าแดดบ่ลอย เบียดกันตรงๆ ครับ ไปแล้วพี่น้องครับสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามเข้ามาเบิ่งคลิปครับ
จ้า